อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอ่ะวันนี้ก็ แวะมาที่ เขาลงอ่าลูกรังกันนะครับอ่ะมาปั๊บก็เจอแม่เขาลอกคลองอีกนะครับ อ่ะ แม่สมัยเด็กๆครับอ่าไปกับพ่อก็สไตล์นี้เหมือนกันนะครับ แหมแต่ก่อนพ่อขับ แบบลอกคลองแบบนี้เนี่ยนะครับ เออ เหมือนเหมือนเลยอ่าเตรียมเตรียมจับเลย ก็รถอยู่แถวนี้สามคันนะครับอ่าพอดีว่าบูมยาวอยู่ฝั่งนู้น คนขับเขาไม่มานะครับอ่าพอดีว่าญาติเขาเสียเมื่อกี้คุยกับลูกพี่ขับฮิตาชิเมื่อกี้นะครับในหัว อ่าพี่ต๊อบของเรา แหมได้เติมพลังนิดนึงเมื่อกี้แหมแกส่งพลังมา แหมก็เลยมีแรงครับขึ้นมาอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คนขับไม่มาเหมือนกันแต่ว่ามี ผู้มา ดูแลขับ มาจับปลาเลยครับแต่ว่า อืม พี่ต๊อบเป็นคนเก็บงานนะครับอ่า ไม่ว่าจะลอกอ่าตรงไหนๆแต่ก็จะเป็นผู้บุกเบิกทำทาง ย้อนไปดูคลิปอ่าแรกๆที่ผมถ่ายกับทีมงานนี้ได้นะครับ อ่ะนี่ก็อีกไกลครับก็สุดแถวนู้นเลยนะอ่ะมันจะไปได้อีกนะครับแต่ว่าผมไปไม่ได้เมื่อกี้แก ตักทางอยู่ทำเป็นท่อข้าม ระบายน้ำออกนะอ่ะประตูประตูน้ำ อืมโอ้ปลาเยอะจริงๆครับถามลูกพี่เมื่อกี้ว่าโอ้โห อยู่หลายวันนี่ ได้แกงเลยเยอะเลยครับทำอืม นี่ก็แค่ลอกหญ้านะครับ อ๋อแต่ก่อนเป็นอ่ากรุงไทยแทรกเตอร์นะครับอ่านำเข้ารุ่นนี้มา ผมจำไม่ได้นะครับอ่านี่มีชื่อแล้วนะครับ ก็ มิตโมคันนี้ โอเคเดี๋ยวไปดูอิตาชิกันนี่ปล่อยให้เด็กๆจับไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูอ่านิดนึงอันนี้อ่ะแกยกขึ้นมาแล้วว่าจะมีไหม ฮ่าฮ่าออกออกตุเบ้ตุเบ้ตุเบ้ อ่าไม่มีนะครับ นี่ก็ลงไปถึงนู่นเลยนะครับอ่ะของ อันนี้เป็นทีมงานของแม่ลานนะครับอ่าพอดีว่าลูกพี่ของ อ่าพี่ต๊อบแกให้แม่ลานวิ่งลูกรังให้นะครับ แต่ก็มีทีมงานของผู้ใหญ่จังก็วิ่งเหมือนกันวิ่งร่วมอ่าพอดีว่าแกตัดลูกรังบ่อของผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่ก็วิ่งร่วมด้วย นี่ก็ให้บุมยาวเก็บงานอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ในหัวบอกเมื่อกี้แกบอกว่าต้องข้ามไปฝั่งนู้นด้วยทำขั้นอีกอีกทีหนึ่งนะครับ ที่เป็นเขียวๆนะอ่ะฝั่งนู้นตรงข้ามกัน คนเขามาหาปลากันครับ อืม แล้วก็บูมยาวมาเก็บอีกทีหนึ่งครับ ชอบเลยงานขุดลอกนะครับเนี่ย ก็ต้อง โอ้เสียดายเลยคิดถึงแต่ก่อนนี่โอ้ถ้ามาขับแมคโครน่าจะดีกว่าครับ ได้งานที่ชอบอีก แต่ว่าต้องตัดสินใจนะแม่ เชื่อฟังแม่ ต้องเรียนหนังสือนะแม่ให้เรียนหนังสืออ่ะ ต้องเรียน เรียนก็ จริงๆก็อยากมาเรียนวิศวะอะไรอย่างนั้นนะครับอ่าสุดท้ายก็ เขาไม่เห็นด้วยเหมือนกันอีกอ่าให้เรียนครูอ่าก็เรียนครูมา นี่ก็ยังไม่มีเลยนะครับงานสมัคร จบมานี่ก็สอบบรรจุก็ยังไม่ติดอีกโอ้โห ก็ว่าไปอย่างนะครับอ่ะอย่าเครียดมากแค่ โลกชั่วคราว ทำอะไรก็ได้นะครับอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูปลากันนะประเดี๋ยวเราได้ปลาเยอะอยู่เหมือนกัน วันนี้ ปลาไหลอีกอืม โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เมนูอะไรดีนะครับวันนี้โอ้โห สุดจ้าบเลย ผลงานนะครับ กับลุงโม่